อยากเป็นนักร้องแต่ไม่ได้เป็นกลายไปเป็นตลกแทน
ค่ะ อื
ครับพี่
ม
ก็คือเขาก็วางไว้ให้เราเนอะฟ้าลิขิต
ทุกวันนี้ก็เลย ต้องมาทำเพลงไง
เออ
ตั้งแต่อัลบั้มทำมาสองอัลบั้มอัลบั้มแรกก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันเป็นเทปคาสเซ็ตหาไม่เจอแล้วอยู่ไหนไม่รู้
อืม
อัลบั้มที่สองนี่เป็นแผ่นซีดี
อ่า
ทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยเพลงที่ผมทำเพราะชื่ออัลบั้มก็บอกอยู่แล้วอย่าอย่าบอกใครนะ
ว่า
ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครรู้
<laughs> ทีหลังอย่าตั้งชื่ออย่างนี้สิ
ไอเราก็นึกว่า
<laughs> อย่าบอกใครนะแล้วเป็นไง ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ ชื่อเพลง
<laughs> เออ
เรื่องฉันรักเธออย่าบอกใครนะ
อ่า
สัญญานะจ๊ะว่าเธอจะไม่บอกใครมันเป็นอย่างนี้แต่ไปไปตั้งชื่อว่าอย่าบอกใครนะคนอื่นเลยไม่รู้เลย ไม่น่าเลย
<laughs> การตั้งชื่อเพลงมันมีมันมีเกี่ยวกับพวกฮวงเขาเรียกว่าอะไรนะฮวงจุ้ยเหรอ
จริงๆอะผมไม่ได้ตั้งเอง
<laughs> เออ
พระธุดงค์ตั้งให้
อ่าสวัสดีค่ะ
อื
อย่าบอกใครนะเพราะเอ้ยทำไปทำมาจะไปเปลี่ยนไปหาหลวงพ่อไม่เจอแล้วธุดงค์ไปที่อื่นแล้ว
ม
หลวงพ่อก็เดินไปบอกว่าอย่าบอกใครนะโยม
จะเปลี่ยนก็เดี๋ยวบาป
ไม่รู้หลวงพ่อบุญชื่นหรือเปล่า <laughs>
เลยเงียบๆ